เราจะอยู่ในโลกใบนี้ได้ยังไง มันต้องเจอกับอะไรบ้าง โลกมันมีอะไรใหม่มาเรื่อยๆ แล้วตามโลกไม่ทันนะครับ โลกใบนี้มันโตเร็วมาก คือถ้าเกิดเราพร้อมจะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบรู้แล้ว เยอะแล้ว พอแล้ว ฉันรู้ไปหมดแล้วเนี่ย แล้วตามโลกไม่ทันนะครับ โลกมันมีอะไรใหม่มาเรื่อยๆ เราต้องอยู่กับคนที่เจนใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ เราจะอยู่ในโลกใบนี้ได้ยังไงตราบใดที่เรามีความคิดที่ต่างจนเกินไป เราไม่เข้าใจโลกสมัยใหม่ แล้วเวลาเดียวกันไม่พยายามถ่ายทอด โลกในสมัยที่เราผ่านมาให้เด็กรุ่นใหม่เขาได้รู้ไว้ว่าอ๋อมันต้องเจอกับอะไรบ้าง พี่ว่าเป็นการอยู่ร่วมกันได้ เคยได้ยินคำพูดที่บอกว่าความรู้ทำให้เรา smart ไหม คือถ้าเรารู้จริงกับสิ่งที่เราทำ ไขว่คว้าหาสิ่งที่เราไม่รู้ให้รู้ พี่ว่าเราดูฉลาดขึ้นนะแล้วเราจะคุยกับคนได้ทุกคนเลย เพราะว่าเราพร้อมจะเรียนรู้ และพร้อมเป็นผู้ที่รับฟังมากกว่า เป็นผู้ที่แบบ อยากพูดอย่างเดียว